สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับ วันนี้ครับพี่น้องพามายิงหนูหมาย ปักธงชัยครับพี่น้องนี่ครับทีมงานครับ นี่ นะครับผมพานนบพานชายนะครับ แล้วก็พานเน็ตนะครับพานบอลกับพานดม ไปเบิ้งรอบแรกครับถ้าเบิ้งรอบแรกครับว่าสองคนนั้น ไปแล้วออกมาสิมีแต้มบ่นะครับสิมีหางบ่นะครับ ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อไปลุ้นน้ำกันครับไปรอชมครับพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่สำหรับรอบแรก ไปครับผม ครับพี่น้อง ทีมงานมาแล้วครับคนหนึ่งครับรอบแรกครับที่ไปเบิ้งครับ มาเบิ้งครับว่าเขาสิได้มาบ่ครับพี่น้อง เห็นแต่ไฟยางรวยๆมา เป็นยางตัวเปล่าเนาะ ได้ไหม เห็นไหม ไม่เห็นเลย โอ้ บ่เห็นเลยครับพี่น้องว่ากองบ่แตกเลยครับอาจสิออกดึกครับพี่น้อง โอเคครับรอตะดมครับผม มาแล้วครับนะดมมาแล้วครับ เจอไหม ไม่เจอเลย โอ้รอเบิ้งรอบดึกรอเบิ้งรอบดึก โอเคพี่น้องรอเบิ้งรอบสองครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปเบิ้งหนูรอบที่สองครับว่าสิเห็นโตบ่นะครับมือรอบแรกว่าหันนี่ บ่เห็นเลยครับแล้วเป็นรุ่นรอบสองครับมันนี้มากับอันนี้มากับหน้าครับสองคนครับ นี่ครับไปครับพี่น้องติดตามครับ พี่น้อง หนึ่งแต้มครับ ครับพี่น้องแต้มแรก ของรอบสองครับพี่น้อง นั่งเต็มกองเขาเลยครับ อู้ จูดปูดเลยบอกยังไงเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หางเบิ่งหางสำเนียวสี่พี่ครับ มาซอยครับพี่น้องเขามาเขามาซอยสองโตครับพี่น้อง แต่ว่าบ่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 เขามาหาโตครับพี่น้องอยู่รอบๆนะครับก็เลยสั่นตอกเบิ่งสั่นตอกปุ๊บบ่เขาครับพี่น้องเขามาเขามารอบๆคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าบ่เขามาซอย เสียดายแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยไว้นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับกองนี้ครับ แต้มแรกครับบักใหญ่ครับพี่น้องติดตามครับผม ครับพี่น้อง หน้าได้ตัวหนึ่งครับโอ้บักเอฟเลยครับพี่น้อง โอ้ เห็นไหมเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียวนี่แหละ
นี่ นี่นี่ ยิงปุ๊บมาช่วยสองตัว สั่นตอกล่อ ไม่เข้า เข้ามาข้างๆแต่ไม่แต่ไม่ออกมาเหมือนตกใจตัวยิงอ่ะ
ไม่ได้ไหม
นี่ อยู่นี่สองตัวได้ตัวหนึ่ง รุ่นๆนี่แหละ อู้เสียดายจัง
เงียบกริบ
นี่ สั่นต่อครับพี่น้องนี่ เต็มๆเลยครับ เดี๋ยวเขาจัดการครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ป่านี่ครับพี่น้องก็เลยยืนสั่นสั่นอยู่ซื่อนี่เบิ่งครับ อู้เขาไม้ลีครับนี่ครับ เต็มๆเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับติดตามครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องน่าได้ตัวหนึ่งนะครับอุ้ย บักใหญ่เลยครับใส่เดียวกันเลยครับกองไหนนี่ ก็เอาฝั่งเอาฝั่งนู้นนี่ อู้มีได้ใส่นี้เลยครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับ ติดตามครับพี่น้องอืม ครับพี่น้องหนามากเลยครับผมครับ เบิ่งครับ ว่าจากที่เราสวนกันน้ำเล่าหันเราในตัวหนึ่ง สีใดมาเพิ่มอีกบ่ครับ เบิ่งครับ ได้เพิ่มไหม เพิ่มตัวหนึ่ง อืมได้มาเพิ่มตัวหนึ่งครับพี่น้อง สองตัว
สแลกคือ
สไลด์ขึ้น นี่ครับ
มันใดนะ
ตัวหน่อยครับพี่น้องรุ่นเท้าๆครับ อืม รุ่นเท้าๆครับ นี่ ไอ้ครับพี่น้องติดตามครับผม ครับพี่น้อง ผลงานเฮาสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับรุ่นเท้าๆตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้มีแต่รุ่นใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปสำนี้ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวได้กลับบ้านนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับ